วันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นกระเช้านองปิง สามหกศูนย์ มุ่งสู่ยอดเขาของเกาะลันเตา เพื่อไปชมหมู่บ้านนองปิงและพระใหญ่เทียนฐานที่เป็นสัญลักษณ์อันสำคัญของเกาะฮ่องกง จากนั้นเราจะพาทุกคนขึ้นรถบัสเพื่อไปชมหมู่บ้านชาวประมงไท่โอ สัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงดั้งเดิมที่ยังคงมีเสน่ห์แบบไม่เหมือนใคร ด้วยการนั่งเรือชมรอบเมือง และที่สำคัญชาวบ้านเขาพาเราไปดูปลาโลมาด้วย แต่ว่าจะเจอไหมไปลุ้นกัน
เย้ ได้ไปเที่ยวแล้วดูปลาค่ะ
เดี๋ยวนะเรา
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ็ม ที อาร์ Central ซึ่งเรากำลังเดินทางไปยัง เอ็ม ที อาร์ ทุงชุง โดยใช้รถไฟสายสีส้มสายเดียวถึงเลย แถมยังวิวดีด้วย เพราะว่าสายนี้เนี่ยจะเป็นการเดินทางข้ามทะเลไปยังเกาะลันเตา เพื่อไปขึ้นกระเช้าที่มีชื่อว่านองปิง สามหกศูนย์
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งมาถึงสถานีชุงชุงเพื่อจะมารถกระเช้านอนปิงออกมาอยู่ที่ทางเดิน B ด้านขวานะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ซึ่งเราซื้อตั๋วมาที่กรุ๊ป ราคาคนละประมาณ หนึ่งพัน เกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็เป็นแบบ standard
ไม่ใช่ตู้กระจกทั้งทั้งแก้ว
ไม่ใช่แบบว่าตู้กระจก ถ้าตู้กระจกนี่อาจจะไปถึงหลัก พันห้าถึงสองพันได้เนาะก็จริงๆคิดว่าไปถึงเหมือนกัน อันนี้คือช่องที่ มีตั๋วแล้วเนาะใครที่ยังไม่มีตั๋วก็ต่อแถวแบบนี้นะครับไปซื้อซะให้เรียบร้อย เราซื้อแล้วเราก็ ไปได้เลย
อ่าต้องขอบอกก่อนว่าการขึ้นกระเช้านองปิง สามหกศูนย์ ในเวลานี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลย ทุกคนควรซื้อตั๋วมาก่อนล่วงหน้านะ ไม่งั้นจะรอนานมาก ขนาดผมซื้อมาก่อนยังรอเกือบครึ่งชั่วโมง ซึ่งหนึ่งกระเช้าเนี่ยเขาจะให้เรานั่งทั้งหมด แปด คนด้วยกัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกระเช้านองปิงถึงมีคำว่า สามหกศูนย์ เป็นเพราะว่าเราสามารถชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเอง
กระเช้านี้ก็จะใช้
Jostain niinku hyvää, jos ne olisi tehnyt noissa jotenkin tarpeeksi ison reikä, että kännykkä voi tippua välistä alas.
เวลาประมาณ ยี่สิบห้านาทีนะครับ ที่จะเดินทางขึ้น ไปถึงไปสู่ ยอดเขา นองปิง ซึ่งเราจะไปไหว้พระใหญ่เทียน ถังกันนะครับ
Missä se patsa?
แล้วก็จะไปต่อ
Ai kato, tuossa on
ไปที่หมู่บ้าน
sisällä.
Tai o เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปดู ตัวหมู่บ้านนั้นด้วยนะครับ ก็จะมีสองที่หลักๆที่เราจะไปกัน
อากาศสดชื่นจังเลย
ใน บ่ายวันนี้ หูเริ่มอื้อมันสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
สูงแล้วเริ่มสูงกระเช้าที่ขึ้นมาเป็นแบบว่า อ่าไม่ใช่คริสตัลนะเป็นแบบธรรมดาก็ จะขึ้นปนกับกรุ๊ปอื่นด้วยเขาก็จะจัดมาให้มัน
Ei mitään haju.
balance กันตอนนี้เราผ่านภูเขา
然后我山头是什么行程，他在考虑
มาแล้วหนึ่งลูกพักไปแล้วหนึ่งที่แล้วเดี๋ยวกำลังขึ้นต่อนะคะ
我说你，我反正不知道，你问我呗。然后一问才不知道。
ด้านหลังก็คือจะเป็น มุมที่เป็นเขาแล้วก็ทะเลนะ ซึ่งด้านขวาด้านนู้นก็จะเป็นส่วนของสนามบินไม่แบบจะต้องไปดูแค่จะบอกว่ามันใกล้สนามบินเฉยๆแต่ว่าอากาศในนี้ใครคิดว่าร้อนไม่ร้อนเลย เพราะว่าเขามีลมเป็นอากาศจากข้างนอกเนี่ยเข้ามา แล้วก็เป็นลมเย็นด้วย
ช่องลมตรงนี้
เออช่องลมนะ ก็เยี่ยมเลย หูอื้อเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกล็อตหนึ่ง
กระเช้านองปิงมีความยาวถึง ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลก ด้านข้างเราก็จะเห็นสนามบินฮ่องกงใหญ่มาก ส่วนด้านล่างเราก็จะเห็นเส้นทางเดินเขา สำหรับคนที่อยากไปหมู่บ้านนองปิงด้วยตัวเอง แล้วถ้ามองไปไกลๆเราก็จะเห็นพระใหญ่อยู่ลิบๆกับสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก ชื่อว่าสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊า
ค่ะก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปสู่พระข้างบนนะคะ ระหว่างทางก็จะเป็นหมู่บ้านร้านค้าอะไรต่างๆไปเดี๋ยวเราไปดูเลย แล้วเขามีรถทัวร์ขึ้นมาด้วยนะ
ใช่
ทำไมเราไม่ขึ้นรถทัวร์
ก็เพราะว่ามันไม่คูลไง
มันไม่คูลเหรอ
เออ ถ่ายยังวะเนี่ย ฮะ ก็ที่นี่นะครับเป็นหมู่บ้านนองปิงนะครับก็บรรยากาศคือ
นอนเหรอ
นองปิง
<laughs>
นองปิงไงก็เป็นเหมือนหมู่บ้านที่เขา set up ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปของ
หนูหนู
น้องๆหนูๆนะครับส่วนเราเป็น
หนูยักษ์
คนโตแล้วเราก็เชิญด้านในซึ่งเราก็จะอธิษฐานได้นะครับว่าเราจะเอาความสำเร็จ โชคชะตา สุขภาพนะครับแล้วก็ คุณรักโชคดี ตัวถัดมาก็จะเป็นร้านโซนร้านอาหารนะครับแล้วก็คาเฟ่ คือตอนที่เราขึ้นกระเช้ามาเนี่ยก็จะมีตากล้องมาถ่ายรูปเราแล้วก็เอารูปนั้นนะมาขายเราเนี่ยที่ข้างบนนะครับก็สองร้อยสี่สิบแปด
ดอลลาร์ฮ่องกง
ฮ่องกงดอลลาร์นะครับก็ตกแล้วประมาณ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวเขาถ่ายดีนะครับถ้าคุณชอบก็ ซื้อได้
ซื้อได้
ก็เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะเป็นร้านพิซซ่านะครับ ด้านนี้จะเป็นร้านไอติม มีซับเวย์ด้วย แล้วก็มีห้องน้ำขอห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมา
พอเราเดินเลยโซนร้านอาหารและร้านค้ามาแล้ว ก็จะเข้าสู่โซนพระใหญ่เทียนฐาน ชื่อนี้มีความหมายว่าวิหารแห่งสวรรค์ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยวัดโปหลิน และถือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของเกาะลันเตา
อ่าครับผมตอนนี้เราก็เดินผ่านประตูใหญ่มาแล้วเนาะอยู่ฝั่งนู้นก็ระหว่างทางก็จะมีรูปปั้นนะครับเป็นรูปปั้นของมนุษย์นะครับ น่าจะเป็นชาวฮ่องกง
เคยเห็นหรือเปล่า
อุ้ยวัว วัวมาดูวัวเร็ว มาดูใกล้ๆเลย ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวไม่ได้กลับประเทศ
มัง
A few moments later.
วิดีโอแล้วนะ น่ารักน่ารักโอเค
อ่ะเคสพูดเลยมันขึ้นอยู่ตรงนี้
ค่ะก็ตอนนี้เรามาถึงตรงปากทางขึ้นพระใหญ่แล้วก็เมื่อกี้เจอน้องวัวแอบแวะน้องวัวแป๊บหนึ่งนะทำไมยังไม่เคยเห็นแล้วก็มาที่ตรงทางขึ้นนะคะเขาจะมีธงประเทศจีนแล้วก็ฮ่องกงคู่กัน ส่วนนี้สัญญาหรือเปล่าไม่รู้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีงามป่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันเลยดีกว่าเดินขึ้นเลยนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะเราดูระยะไกลๆนะเพราะว่าเหนื่อยนะคะก็บริเวณนี้ใหญ่มากเป็นหมู่บ้านที่อากาศเย็นมากน่าจะประมาณเกือบยี่สิบองศาได้แต่ลมอ่ะมันเป็นลมเย็นมันไม่ใช่ลม
อืม อ่ะพาไปดูทางขึ้นกันก่อน
ทางขึ้นไปยังพระใหญ่เทียนฐานต้องผ่านบันได สองร้อยหกสิบแปด ขั้น ซึ่งเวลาของเรานั้นมีไม่พอ เราจึงแค่ถ่ายรูปด้านหน้าเท่านั้น ไม่งั้นเราจะขึ้นรถบัสไปหมู่บ้านชาวประมงไม่ทัน รถบัสของที่นี่จะมาเป็นรอบๆ อันนี้จะเป็นตารางรถบัสที่ผมถ่ายมาจากป้ายรถเมล์ จะมีค่าบริการ สิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ฮ่องกง ส่วนตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นรถบัสนะครับ ไปยืนต่อแถวรอได้เลยเผื่อรถเต็ม
ตอนนี้เราก็กำลัง นั่งรถบัสสายสองหนึ่งไป สู่หมู่บ้านชาวประมงระหว่างทางเราก็เวียนหัวคลื่นไส้นิดนึงนะคะเราก็เลยเอาทาร์ตไข่ที่เราซื้อไว้ตั้งแต่ร้านที่แล้วมากินก็อันนี้จะเป็นมิ้วทาร์ตไข่มิ้วอุ้ยถึงแล้ว อร่อยมากกินก่อนนะ งงแล้วอ่ะ อร่อยมากเลย
ใช้เวลา
ไม่ถึงสิบห้าทีค่ะ ไป
หมู่บ้านชาวประมงไท่โอมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานหลายร้อยปี แต่ปัจจุบันเหลือประชากรเพียง สามพัน คนเท่านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงวัยที่ยังคงวิถีประมงเดิมตั้งแต่โบราณ จึงทำให้ที่นี่มีเสน่ห์เป็นอย่างมาก
อันนี้ก็ อ่าเป็นของ ชาวบ้านที่นี่ก็คือจะเป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาหมึกจะขายเป็นสองลูกสองลูกสิบหกบาทเราสั่งมาทั้งหมดสี่ลูกนะ หกเหรียญ หกเหรียญ อืมยังดึงเลย
รอ
ลูกชิ้นระเบิด
ดูดิข้างในเป็นอะไรคะ
ข้างในไม่มีค่ะ แต่ว่ารสชาติอะเด้งเด้งที่สุดที่เคยกินลูกชิ้นมาแล้ว
รอ
เหมือนอัดแก๊สอะ
จริงเหรอ
จริง แล้วมันก็แบบแล้วเขาก็จิ้มเนี่ยทุกคนซื้อกินหมดเลย
อืม
โดนด่าหมดเลย
แบบเข้ามาเจอเลยร้านนี้ โอเคเดี๋ยวผมมาลองกินบ้างนะครับว่าจะเด้งแค่ไหน อืมก็เด้งดี
เอลเธอเด้งเด้งเด้ง Tai o jumbo big big fish ball
อืมอร่อยครับ
และแล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนสะพานที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านกับหมู่บ้านนะ ซึ่งข้างในเนี่ยบอกเลยว่าตอนแรกข้างนอกนึกว่าไม่มีอะไร เดินไปที่ท่าเรือสรุป เดินเข้าไปข้างในก็คือเป็นเหมือนแบบตลาดปลาอาหารแห้งอาหารสดไอศครีม ลูกชิ้นทุกอย่างแบบชาวบ้านขายเต็มหมดแล้วคนเยอะมาก คือคนอะมาอยู่กันในหมู่บ้านหมดเลยนะ ซึ่งเราไม่เห็นนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปว่าลึกๆเข้าไปอีกว่าข้างในมีอะไรขาย แต่แบบมีพวกปลาหมึกย่างอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย ดีค่ะดีดีไปไปดูกัน
เมื่อเดินมาตามถนนไท่โอ ก็จะพบร้านค้าท้องถิ่นมากมาย อย่างเช่นอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าปลาดาวกินได้ สิ่งที่ทำให้ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นนั่นก็คือ บ้านเรือนแบบดั้งเดิมที่สร้างขึ้นบนเสาไม้ แต่ว่าการเดินดูอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเราก็เลยลงเรือกันดีกว่า ซึ่งเขาบอกว่าแถวนี้มีปลาโลมาด้วย
ตอนนี้เราขึ้นเรือนะคะเพื่อที่จะไปชมดูเกาะดูทะเล แอบแวะดูปลาโลมาถ้ามีปลาโลมา ซึ่งอันเนี้ยตั๋วจะราคาทั้งหมดอยู่ที่คนละ ห้าสิบ ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ ก็ประมาณ สองร้อย บาทเนาะแล้วก็ เวลาทั้งหมดที่ใช้เนี่ยยี่สิบ นาทีเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไง
เออ
นั่งหน้าเลยเป็นไงล่ะ
เห็นม้าด้วยเห็นม้าด้วย ตัวเองด้วย
อ่ะ
เย้ ได้ไปเที่ยวแล้วดูปลาค่ะ
เดี๋ยวนะเราเอาตั้งแต่อะไรนะกระเช้าลอยฟ้าข้ามยันมาทะเลเลยนะ
ลงเรือโอ้โห
ขึ้นขึ้นเขายังไงให้มาอยู่ในเรืองง
ตอนนี้เราก็ออกเดินเรือ
ออกเดินทางได้
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรือลำนี้ก็จะวนรอบ เกาะนะครับโดยประมาณเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพาเราไปเจอโลมาไหมถ้าออกไปจากตรงเนี้ยอาจจะเจอ
ทะเลนะ
อ้าวกลับแล้วเหรอวนกลับ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น จบแล้วหมดรอบ แค่นี้อ่ะ อ๋อเยอะ
ไม่ไม่แต่ลำเมื่อกี้ที่เข้ามาเขากลับมาจากอีกทางหนึ่งหรือเปล่า
เออ
อ่าเขาอาจจะเข้ามาดูชาวประมงแล้วค่อยออกไปข้างนอก
เออ
เออใช่
เออแล้วก็
เออ
วนไปอีกทางหนึ่ง
วันนี้เขาอาจจะพาเราออกไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสภาพชีวิตของคนที่อยู่บนเกาะประมงเนาะเออมีอาชีพเป็นชาวประมงหาปลาหมึกหาปลามาขายเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน
ต้องบอกตามตรงว่าตอนแรกผมคิดว่าเป็นการล่องเรือชมเมืองแบบธรรมดา ไม่ได้คิดว่าจะเจอโลมาแบบที่เขาบอกเลย เพราะว่าการที่โลมาจะมากระโดดน้ำกลางทะเลเนี่ยมันไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะ แค่ชมวิวหมู่บ้านชาวประมงเนี่ยก็สวยมากแล้ว แต่เอาล่ะครับไหนๆเขาก็พาเราออกมาละ ก็เลยได้ชมเครื่องบินเฉยกำลังบินไปไหนครับเนี่ย
นั่นน่ะ
ใช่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 
ไกลไกลไกลๆนู่น
น้องมันจะตาม
ใช่ปะ
ใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
สองสามตัวเนี่ยเป็นฝูงเลย
เห็นหาง
ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอก
นี่
มาเต็มเลย
นั่นไงเนี่ย
นี่ เต็มเต็ม
เฮ้ยกูคุ้มแล้ว
ไอ้นี่นี่เต็มเต็มเลย โอ้เพิ่งเห็นจริง
เฮ้ยเฮ้ยโหเห็นหัวเลย
ให้ดูชัดๆกันอีกสักที เห็นแบบเต็มๆเลยครับ ช่วงค่ำของเราก็มาดูการจัดแสดง Symphony of Light เป็นการจัดแสดงไฟบนตึกที่อ่าววิกตอเรีย จากนั้นเราก็มาหาของกินย่านกิมซาจุย ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็มีคะน้าฮ่องกงด้วยแบบต้นตำรับเลย
คณะฮ่องกงจริง
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเรามาถึงมื้อเย็นของเราแล้วก็เราสุ่มร้านมาแถวจิมจาจุยก็มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ซึ่งก็คือร้านเหวียนทีรีสอร์ทนะคะป้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะป้าบอกว่าต้องเข้าร้านนี้กลิ่นมันกลิ่นมันเรียกร้อง
กลิ่นเรียกร้องเหรอ
กลิ่นมันเรียกเลย
เรียกมาได้เป็นเมนู
เมนูนี้
นี่
นี่นะครับ
เป็นตัวเนื้อตุ๋น
แล้วก็
แล้วก็เป็นบะหมี่เส้นเอ็น แล้วก็เมนูที่สองนะคะก็คือจะเป็นตัวเกี๊ยวกุ้ง
กับลูกชิ้นปลาหมึก
ลูกชิ้นปลาหมึกแล้วก็บะหมี่เส้นบะหมี่แบบละเอียดละเอียด ส่วนอันนี้ก็จะเป็น
คณะฮ่องกง
เรียกว่าที่มาของคณะฮ่องกงที่แท้จริงนะคะ เชิญดูค่ะเชิญดูเชิญดู
ต้องมากินที่นี่
เชิญดูเชิญดู
นี่ได้มากินคณะฮ่องกง
นี่เรานั่งเครื่อง
ตายได้
นั่งเครื่องมาเพื่อสิ่งนี้
เรานั่งเครื่องมาเพื่อมากินคะน้าฮ่องกงว่ามันเหมือนคะน้าที่ไทยแลนด์ไหม อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้นะคะเราเสียค่าเสียหายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดดอลลาร์ฮ่องกงนะคะไปเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ให้ให้คนที่เขาเรียกร้องว่า
อ่ะเรียกร้องเรียกร้องอันนี้
ถูกใจไหม จะถูกใจตามคำเรียกร้องไหม
โอ้โหดูเส้นสิฮะ
ยูทูบ เอาตักน้ำซุปใส่ดิ
กินแรก
ผ้าคีริ้วไปแล้ว
เป็นไง
ไหมคะ
โอ้โหไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรอ
ละลายละลายในปาก
นุ่ม หอมขนาดแรนดอมมาแล้วเนี่ย สุดยอดต้องมาสุดยอดเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยเลยใช่ไหมอันนี้
รอแล้ว
ใช่เลยคือสิ่งที่ตามหา
พี่เจอหลายอย่างนะทริปเนี้ย
เนี่ยนะคะ อันนี้เราจะมาชิมเกี๊ยวกุ้งกัน กุ้งเน้นๆสามตัว ตัวใหญ่นะ ไม่เกี๊ยวจิ๋วนะ กุ้งใส่หมูด้วย
เหรอ
นี่ไง อร่อยมาก
อืม
เข้มข้น
ไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมร้านนี้
อืม อุ้ยเนื้ออร่อยมาก
ถึงคิวแล้วนะคะตา
ไม่กินเนื้อนะคะ
ไม่กินเนื้อ
แต่กินหมูกรอบนะคะ
ใช่แล้ว
อืม
กรอบไม่มากกำลังดีหอมอร่อยรสชาติดี
อืม
อร่อยมากอร่อยอร่อย
กินแล้วไม่ร้อนใน
ใช่ไม่กรอบมากเกินไป
สี่สามสองหนึ่งปิดวันที่สอง
อันนี้นะคะก็จบด้วยมาร้านดังที่ข้างในมีแต่คนไทยนะคะ ก็คือลงฟูก็คือในนี้จะเป็นขายสินค้าทุกอย่างทั้งไทยทั้งเทศแต่ว่าราคาถูกมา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 กครึ่งครึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือมีขนมด้วยก็ซื้อมามีขนมไทยมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยก็เพื่อนๆลองมานะ อยู่ที่จิมซาจุยแล้วก็เลี้ยวมาทางด้านขวาเข้ามาในซอยนะคะ ก็จะเจอเลย โอเคปะวันนี้ก็ได้มาเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเอาขึ้นเครื่องกลับไปไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเจอกันที่ ดิสนีย์แลนด์ in Hong Kong ปะเดี๋ยวเราไปรอชมพรุ่งนี้กันเลย
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับทริปฮ่องกงวันที่ สอง ของเรา หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย และถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปหน้ากันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า